สวัสดี
สวัสดีเพื่อนๆครับ
สวัสดีคุณครับ
วันนี้น้องกันมาชวนทำอะไรลูก
เขาทำอันนี้นะครับ
ทำไอติมแท่งเนาะ
อันนี้ทั้งที่
ใช่ เรามีอะไรมั่งนะ
ไปทำสมอันนี้
เรามีนมแล้วแต่จะชอบเลยเนอะเลือกเอาเลยจะเอานมรสอะไรนะคะ
เอาอันนี้
น้องกันมีนมรสช็อกโกแลต นมจืดแล้วก็มีนมเปรี้ยวด้วยเนาะ แล้วก็ต้องมีพิมพ์ไอติมด้วยเนาะ
แบบนี้
มาเรามาทำกันเลย
ทำอันนี้
น้องกันเปิดฝาลูก หรือเปิดขวดนมลูก เดี๋ยวแม่เทให้นะคะ นะไอติมช็อกโกแลต
อันนี้เป็น ช็อกโก
ใช่ เดี๋ยว อย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิดลูกเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเทอันอื่นไม่ถนัดเนาะ หนูเปิดลูก ครับ
ไม่ใช่เว้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลูก
พิมพ์
เดี๋ยวค่อยใส่ครับ เอานมมาเท หนูเปิดขวดนมลูก ครับ
สีเขียวสีฟ้า เขียว
อันนี้เอาช็อกโกแลตอีกอันนึงดีกว่าน้องกันชอบกินช็อกโกแลตนะเนาะ ดีไหมครับ
ดีครับ
ครับช็อกโกแลต2แท่งเลยเอาใจน้องกัน
อะไร
ใช่เอาใจน้องกัน อ้าวอีกอันนึงอ่ะ เปิดขวดที่เหลือลูก
ดื
นั่นแหละ
ดื ดื
เทลงไปนะคะ
นะคะ
อ้าวน้องการแล้วก็เอาไม้เสียบปิดลงไป เสียบลงไปเลยลูก
ยง
ให้มันตรงช่อง ให้หน้ามันหันไปทางเดียวกันด้วยนะ เสียบลงไปเลยครับ เสียบลงไปเลย นั่นแหละอีกอันนึง อ้าวหันหน้าไปทางเดียวกันสิลูก นั่นเลยครับ โอ้โห อ้าวเดี๋ยวเราจะเอาไปแช่ช่องฟิตกันนะคะ เราก็จะมาแช่ช่องฟิต โอ้ย
อันนี้นะคะ ฉันก็คิด
ใส่ช่องฟิตไปเลย
ฉันคิด ว่า
ในกรณีที่ถ้าเรามีอาหารแช่อยู่ในช่องฟิตเยอะๆ เราก็เร่งความเย็นมันหน่อยแล้วกันเนาะ มันจะได้แข็งไว
ความเย็นแล้ว ความเย็นแล้ว
ๆ ฮะ เย็นแล้วเหรอ
เย็นแล้ว
เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีก1 ชั่วโมงนะครับ ให้มันแข็งก่อนนะครับ น้องการ
บ๊ายบาย
ครับ
ดูสวยๆเลย
อ้าว มาดูไอติมเนาะว่าแข็งหรือยัง
มันแข็งแล้ว
มันแข็งแล้ว เปิดตู้เย็นดูสิ มาเดี๋ยวแม่เปิดให้ลูก
โอ้ยมันแข็ง
โอ้โห
มันแข็งแล้ว
เอาออกมา
การถือไหวไหม
น้องกันถือลูก
ถือไว้
ระวังมือ เดี๋ยวเราก็จะเอา
แม่ห่อให้ตะการสอง
ไอติมที่แช่แข็งแล้วมาจุ่มน้ำนะคะ ให้มันร่อนๆเวลาดึง มันจะได้ไม่หลุดออกมาแต่ไม้นะคะ
เช็ดนะ
แม่ทำอะไรนะ
ยัง เดี๋ยวนะลูก
เช็ดนะ
โอ้แป๊บเดียวเอง
มันไม่นานหรอกแม่ห่อให้ตะการสองลูก
ดูสิ
เออ
ยังไม่ได้ใช่เลย
บอกแล้ว
เห็นไหมเดี๋ยวแม่จะทำให้ดู
พอเราแช่
ยืนขึ้นสิลูกยืนขึ้น
น้ำจนไอติมมันร่อนแล้วนะคะ ลองโยกโยกดู ทีนี้เราก็มาเอาออกจากพิมพ์นะคะ น้องการลองชิมดูสิ
หยิบขึ้นมาอันหนึ่ง
หยิบมาไม้หนึ่ง เป็นไงลูก
อร่อยไหมลูก
ใช้ได้ไหมครับ
จะไม่ได้
เอาน้องการ
เป็นยังไงลูก
มันเย็นลูก
มันเป็นยังไงลูก
มันใจไม่ได้
มาม่าเย็น
มันเย็นสิลูก
อร่อยไหมคะบอกเพื่อนสิลูก
ชิมอีกทีดิ
บอกเพื่อนๆสิลูกมากินไอติมด้วยกันกับน้องการ ไม่ชวนเพื่อนเลยอร่อยอยู่คนเดียว
อร่อยไหมครับ
ให้กินกับน้องกันนะ
ครับ
บอกเพื่อนๆสิลูกบอก
เปิดหน้ากิน
อร่อยมากเลยครับ บอกสิ
เดี๋ยว
หวานไหมลูก
พูดให้เพื่อนๆฟังก่อนสิ เพื่อนๆดูอยู่นะลูก
อ้าวน้องการ
ชิมหลายอัน
งั้นเดี๋ยว bye bye เพื่อนๆก่อน bye bye ครับ
แล้วอ่ะ